มิ้นต์ชาลิดา อดขึ้นเป็นสะใภ้โบนันซ่า เล่นเอาแฟนๆของคู่รัก มิ้นต์ชาลิดาและภูผาเตชะณรงค์ออกอาการอึ้งเล็กๆ เพราะไม่ทราบว่าคู่รักสุดหวานเวอร์คู่นี้ เคยผ่านช่วงเวลาที่รักขม จนต้องเลิกรากันไปแล้ว นานถึงครึ่งปีด้วยกัน ความลับเรื่องนี้ถูกเปิดเผยขึ้นหลังทั้งคู่ ไปพูดคุยในรายการสามแซ่บช่วงที่ภูผาบวชและสึกออกมา เจ้าตัวนั้นอยู่ในอาการซาบซึ้ง ในรสพระธรรม จนทำให้ไม่มีกระจิตกระใจ เรื่องใดๆ ในทางโลก รวมไปถึงความรัก จนทำให้ถอยห่างความสัมพันธ์กันไปนานกว่า 6 เดือน แต่ก็ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นสื่อมวลชน หรือแฟนคลับ เพราะมิ้นใช้ชีวิตปกติ ไม่ดราม่าอะไรให้เป็นประเด็น โดยที่ครอบครัวฝ่ายชาย รวมถึงฝั่งเพื่อนๆ พี่ๆของมิ้นก็พยายามเป็นกาวใจ ให้กลับมาคืนดีกัน แม้แต่ผู้จัดตู่ปิยวดี ถึงขนาดลงทุนให้กองละคร ไปถ่ายทำที่เขาใหญ่ เพื่อจะให้ทั้งคู่คืนดีกัน สุดท้ายก็ปรับความเข้าใจกันได้ และกลับมาคบกันอีกครั้ง ซึ่งการ comeback ครั้งนี้ก็ทำให้เข้าใจกันมากขึ้นด้วย และตอนนี้ก็คบกันมานานกว่า 10 ปีแล้ว